สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่โจครับ
อุ้ยสวัสดีคุณน้ำด้วย
แม่
นี่เราได้เจอกันในทีวีแล้วหรือนี่
วันนี้ เจอแล้วครับผม
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูหน้าน้องผมกล้องไหนดีกล้องนี้ดีกว่าหล่อไหมฮะ
ฮะ ครับผม ฮะ
อย่างก็สเตฟาน
จัดเต็มที่วันนี้
<laughs> เจอกับเราสองคนในทีวีนะครับ ให้รู้เลยนะครับ
ครับผม
ว่าตอนนี้คุณกำลังชมรายการกินดีอยู่ดี
ตี้เชียงใหม่ครับผม
แน่นอนนะครับ เต็มอิ่มกับเรื่องราวของสาระเพื่อสุขภาพนะครับเขากินกันยังไงเขาอยู่กันยังไงทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ดูดีครับผม
และแน่นอนพี่โจต้องอยู่ภายใต้แผนงานพัฒนาเครือข่ายการตลาดพืชอาหารปลอดภัย
ครับผม นี่
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ปรบมือถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนเรานั่นเองนะครับ
ครับผม
พูดได้เลยว่าทุกวันนี้คุณผู้ชมครับ คนเชียงใหม่เราเนี่ยใช้ชีวิตกันแบบเร่งรีบนะครับ
ฮะ
ตื่นขึ้นมาก็ต้องรีบแล้วนะฮะทำงานก็ต้องรีบกลับบ้านก็ต้องรีบ
ครับผม ครับ
จนทำให้บางครั้งบางทีเนี่ยลืมครับลืมดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของการกินเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดคุณน้ำ
ครับผม แน่นอนนะฮะมีนโยบายระดับจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลเลยนะครับพี่โจ
อืมปรบมือดังๆให้กับพ่อเมืองของเราครับใส่ใจเรื่องนี้เยี่ยมมาก
นอกจากนั้น ครับผมนอกจากนั้นยังคงมีหน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ครับผม น่า
พาณิชย์จังหวัดเกษตรจังหวัดแล้วก็ทุกๆหน่วยงานของจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมนะครับในการพัฒนาเครือข่ายการตลาดพืชอาหารปลอดภัยครั้งนี้
ครับผม
และที่สำคัญต้องขอขอบคุณสำหรับสสส
ยังไงฮะ นี่
กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ
ครับผม
ที่ขับเคลื่อนงานใหญ่ครั้งนี้ของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นหน่วยงานที่เห็นความสำคัญนะครับของการกินการอยู่นะครับอยู่อย่างไรให้มันปลอดภัยกินอย่างไรให้มันปลอดภัยนั่นเอง
ครับผม ใช่ครับพี่โจ
นะฮะพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับหลายท่านก็คงจะทราบที่มาที่ไปเรียบร้อยแต่ว่าวันนี้รายการของเราเนี่ยมีอะไรแจ่มๆมีอะไรสวยๆมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง
ครับผม ฮะ เราไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยครับ
ไปครับ
บัวหิมะหรือกีเฟอร์เนี่ยถ้าถ้าคุ้นเคยกับในในภาพยนตร์จีนที่มีมองโกเลีย
ครับผม มองโกเอ้ยใช่ใช่ใช่
ที่ ใช่ใช่ที่เขาเอานมใส่ในกระเพาะอูฐ
ครับผม
นั่นนั่นคือตัวนี้เลย
เมนูต่างๆที่อยู่ในร้านนะครับที่เป็นเมนูอาหารนะครับจนทำให้คุณป้าเนี่ยได้รับป้าย
อ๋อค่ะ
Clean Food Good Taste เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างครับ มาหาเมนูนี้มันช่างหอมเหลือเกินนะคุณป้ามารินีนะ
นี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับรายการของเราในเคล็ดลับความรู้เนี่ยแน่นทั้งรายการนะครับกระพริบตาไม่ได้แม้วินาทีเดียวพี่โจ
ถูกต้องครับถ้าเกิดคุณพลาดเนี่ยนะครับคุณจะ แก่ คุณจะสุขภาพไม่ดี คุณจะสุขภาพไม่ใช่ไร
ครับ
คุณจะสุขภาพไม่ปฏิแกบนั่นเองอะ
แหมพูดซะเห็นภาพเลยทีเดียว
โอ้โหนะครับเพราะว่ารายการของเราเนี่ยอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสาระต่างๆ
ครับ ครับผม
มากมายเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม ฮะ
ผมจะพาคุณอ้ำและคุณผู้ชมนี่นะครับไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับร้านอาหารดีๆ
ครับผม
ร้านอาหารที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ร้านอาหารที่ได้รางวัลมาด้วย
ครับผม
ไปช่วงนี้ครับอร่อยป้ายทองไปลุยกันดีกว่าฮะ ตะแนวเอาล่ะตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอร่อยป้ายทองครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องตกใจฮะว่าช่วงอร่อยป้ายทองเนี่ยคุณดูแล้วจะได้อะไรนะครับวันนี้ครับช่วงอร่อยป้ายทองครับเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพและไม่รักสุขภาพครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งงงอะสิว่าไม่รักสุขภาพดูแล้วได้อะไรจะทำให้สุขภาพย่ำแย่ลงไปกว่านี้อีกหรือเปล่าจะบ้าแล้วดูแล้วต้องได้ประโยชน์สิครับคนที่ไม่รักสุขภาพไม่เคยดูแลตัวเองเลยไม่เคยออกกำลังกายเลยไม่เคยทานอาหารดีๆเลยดูช่วงนี้แล้วคุณจะได้ประโยชน์ครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราอัดแน่นไปด้วยเมนูเพื่อสุขภาพนะครับเมนูที่ทานแล้วสุขภาพจะดีร่างกายจะแข็งแรงครับและวันนี้ครับผมยืนอยู่หน้าร้านฝ้ายเบเกอรี่ ซึ่งร้านนี้บอกได้คำเดียวครับว่ามีเมนูอัดแน่นเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการอาหารแล้วก็อร่อยมากๆด้วยพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ที่ร้านฝ้ายเขาเตรียมอะไรให้กับพวกเราไว้บ้างในช่วงอร่อยป้ายทองป้าย วันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับร้านฝ้ายเบเกอรี่มากขึ้นนะครับโดยลำพังส่วนตัวเองเนี่ยนะฮะก็ทานเบเกอรี่ทานขนมขนมของฝ้ายมานานแล้วนะฮะแต่วันนี้ครับอยากจะรู้จริงๆเลยนะครับว่าฝ้ายเบเกอรี่เนี่ยมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มีคนให้ข้อมูลด้วย
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยให้คุณป้าแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะดิฉันนะคะ ชื่อมารินีจิรกิตยางกูลนะคะ เราเปิดร้านฝ้ายมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะคะ
ปกติเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยนะฮะอาจจะเคยมาทานที่นี่ซื้อขนมกลับบ้านไปบ้างก็มีนะฮะแต่ว่าร้านฝ้ายเบเกอรี่ของเรานะครับได้รับป้าย
ค่ะ
Clean Food Good Taste นะครับรวมถึงป้ายทองด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณป้าครับ
ใช่ค่ะ ก็ป้ายป้าย Green Food Good Taste เนี่ยจะเราจะได้มาจาก มาตรฐานของการทำอาหาร
ครับผม
จาก
กระทรวงสาธารณสุข
จากกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็ถึงจะเริ่มมาเป็นป้าย Green Food Good Taste ป้ายทอง
ธรรมดาก่อน
ค่ะจากธรรมดาก่อนก็มาเป็นป้ายทอง
ครับผม
ก่อนที่จะได้มานี่เราก็ต้องเข้าเข้าร่วมโครงการของเขาก่อนค่ะ
ครับผม
แล้วก็เขาจะมีการมาสอนมาตรวจร้านเราเริ่มเอาผักปลอดสารพิษเนี่ยค่ะ
ครับ ครับผม
มาจากร้านผักดีที่ประตูเชียงใหม่ซึ่งมันเป็นร้านของสาธารณสุขที่เขาช่วยเหลือเรา
นะฮะ เมนูต่างๆที่อยู่ในร้านนะครับที่เป็นเมนูอาหารนะครับจนทำให้คุณป้าเนี่ยได้รับป้าย
อ๋อค่ะ
Clean Food Good Taste เนี่ยนะครับที่วันนี้คุณป้าอยากแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับ
ค่ะ เมนูตัวนี้ก็เป็นเมนูที่ชูสุขภาพจริงๆค่ะ
แล้วก็ขายดีด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ขายดีด้วย
ชื่อเมนูอะไรครับคุณป้าครับ
เมนูเห็ดหูหนูชูสุขภาพ
เห็ดหูหนูชูสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติด้วยเห็นคุณป้าบอกจะสาธิตให้เราได้ได้ชมกัน
จะสาธิตได้ชมค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านครับอยากจะทราบแล้วละครับคุณป้าครับว่ากรรมวิธีในการทำนี่นะครับเจ้าเห็ดหูหนูผัดเห็ดหูหนูชูสุขภาพจะต้องทำอย่างไร
คือเราจะเริ่มต้นหาความหวานจาก หอมหัวใหญ่ก่อน
หอมหัวใหญ่ผ่านไปไอ้นี่ขาวๆนี่ผมเคยทานแต่เด็ก
เขาเรียกว่าเต้า ค่ะอันนี้เป็นเต้าหู้อ่อนค่ะ
ฮะ
เราจะมาแทนไข่
เจ้าตัวนี้พระเอกของเรานั่นก็คือ
เป็นเห็ดหูหนู
ครับผม
ค่ะ
นี่ก็คือ
อื่นก็คือเครื่องปรุงนิดอันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะเป็นแครอทให้แต่งสีสันให้มันสวย
ครับผม
ค่ะเริ่มแรกเราก็จะเอาหอมหัวใหญ่ซอยอย่างนี้นะคะซอยตามยาว
ครับ ฮะ
นะคะแล้วก็เอามาใส่ในกระทะที่มันให้ความหนานิดหน่อยเพื่อที่จะอบ
ครับผม
อบหอมหัวใหญ่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คือเป็นน้ำบ๊วยค่ะ
น้ำบ๊วย
น้ำบ๊วยนี่จะจะเรียกความหวานมาจากหอมหัวใหญ่นะคะใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ นะคะนิดนึงค่ะแล้วก็โรยด้วยเกลือ
อืม เกลือด้วย
เกลือก็นิดหน่อยเองนะคะไม่เยอะนะคะเพื่อจะให้มันนิ่มเร็วขึ้นนะคะเกลือแล้วก็ใช้ไฟอ่อนเราก็จะปิดอย่างเงี้ยค่ะทิ้งไว้ยี่สิบนาที
ครับผม ฮะ ครับผม
แล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับหน้าตาของเจ้าหอมหัวใหญ่นะครับที่เราได้ไปผัดกับน้ำบ๊วย
ใส่กระเทียมนิดนึงให้เกิดความหอมนะคะกระเทียม
ใส่กระเทียมเจียวเข้าไปก่อน
ค่ะค่ะแล้วก็ลงด้วย
เจ้าหอมหัวใหญ่ที่เราได้ผัดกับ
หอมหัวใหญ่ให้มันเข้า ค่ะ
น้ำบ๊วยเมื่อสักครู่นี้ ลำดับต่อไปใส่พระเอกของเราลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ลำดับต่อไปใส่เต้าหู้
ก็จะใส่เต้าหู้ลง
อันนี้เราใส่ทีละนิดทีละนิดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะก็จะใส่พวกผักแครอทพวกนี้เราไม่ต้องให้มัน
ครับผม
เราไม่ต้องให้มันสุกอะค่ะให้มันเป็นสีสันนิดหน่อย
นี่แหละครับคือเจ้าพวกผักชีโรยหน้านั่นเองคุณผู้ชม นะฮะ
ค่ะ
มาหาเมนูนี้มันช่างหอมเหลือเกินนะคุณป้ามารินีนะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ
<laughs> อันนี้ถือว่าเป็นที่เสร็จเรียบร้อยยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะมีข้าวมาวางด้านข้าง
อ่า
ก็แต่งหัวจานแล้วก็เราก็จะออกไปเสิร์ฟให้ลูกค้า
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะออกไปนั่งชิมกันด้านนอกนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรรวมถึงมีเมนูอื่นๆนะครับจากทางร้านฝ้ายเบเกอรี่ด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะไว้บริการค่ะ
ไปเดี๋ยวเจอกันข้างนอกครับผมหอมมากเลยหอมอร่อยสุขภาพก็จะดีอ่ะคุณป้าเชิญครับ
ค่ะ
นี่วางให้มันเรียบร้อยก่อนคุณผู้ชม เห็นไหมคะ อือหือกลิ่นหอมน่ารับประทานมากๆคุณป้าจะให้ผมเริ่มจากเมนูไหนดีฮะ
เอาชูสุขภาพก่อน
ชูสุขภาพก่อนผมจะได้แข็งแรงนะครับกลับมาเยี่ยมคุณป้าบ่อยๆ
<laughs> ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะฮะที่ตักขึ้นมาก็จะมีเห็ดหูหนูนะครับรวมถึงกับ หอมใหญ่
ค่ะ
ที่เราได้ผัดเตรียมไว้
ค่ะแล้วก็
นะครับ
เต้าหู้อ่อน
ครับผมอ่ะขออนุญาตชิมพระเอกของเราก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับดูครับ อือหือ ต้องบอกว่าได้ความหวาน
ค่ะ
ของหอมใหญ่
ค่ะ
แล้วมันก็มีกลิ่นหอมด้วย
ค่ะ
มัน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 กลมกล่อมมาก
กลมกล่อม
สำหรับรสชาติหอมใหญ่
ค่ะ
แล้วรสชาติคุณผู้ชมครับ ไม่ได้จัดจ้านเกินเกินไปนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะทานรสจัดกว่านี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้พริกน้ำปลาสักถ้วยหนึ่ง
ค่ะ
ทานกับข้าวผมว่าก็โอเคแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เมนูต่อไปครับคุณป้าครับ
ค่ะเมนูต่อไปก็ซี่โครงหมูอบ ข้าวคลุกกะปิค่ะ
ข้าวคลุกกะปิครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดใครที่มาร้านฝ้ายเบเกอรี่นะครับแล้วอยากรู้ว่าซุปตาเนี่ยเขากินอะไรกัน
ค่ะ
นี่ใช่ไหมครับที่คุณป้าบอก
ใช่ค่ะ
สุกฤตวิเศษแก้ว
ค่ะ
ชอบทานเมนูนี้มาก
ค่ะ
นะฮะ
อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นอ่าปอเปี๊ยะทอดนะคะ
ครับผม ถ้าเป็น Facebook เนี่ยผมกดไลค์แต่ตอนนี้ผมถูกใจผมกด love นะฮะขอบคุณคุณป้ามากอร่อยมากๆวันนี้นะครับ เห็ดหูหนูมีอยู่สองชนิดคือเห็ดหูหนูขาวและเห็ดหูหนูดำ เห็ดหูหนูขาวมีส่วนประกอบของโปรตีนไขมันน้ำตาลไฟเบอร์กรดอะมิโนวิตามินต่างๆและสารจำเป็นต่างๆรวมทั้งน้ำมันยางอย่างอุดมสมบูรณ์มีสรรพคุณช่วยเสริมภูมิคุ้มกันลดอาการหลอดเลือดหัวใจตีบซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการนำมาสู่โรคหัวใจครับผม ส่วนเห็ดหูหนูอีกชนิดหนึ่งคือเห็ดหูหนูดำที่เรามักจะนำมาประกอบอาหารที่เห็นโดยทั่วไปเห็ดหูหนูดำจากการศึกษาวิจัยสมัยใหม่พบว่าเห็ดหูหนูดำมีน้ำยาธรรมชาติและสารใยไฟเบอร์ที่ช่วยระบายขับของเสียในลำไส้ลดไขมันในเลือดเหมาะสำหรับผู้เป็นโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคไขมันภาวะหลอดเลือดแข็งตัว เป็นสาเหตุสำคัญของโรคอัมพฤกษ์อัมพาต รู้อย่างนี้แล้ว หันมาเลือกรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของเห็ดหูหนูกันเถอะครับ เพราะมีประโยชน์มากเหลือหลาย แถมหาซื้อได้ง่ายในท้องตลาดทั่วไป และราคาถูกอีกด้วย
อืมพี่โจครับ ครับผม ร้านป้ายนี้นึกว่ามีแต่ขนม
อือหือ
มีเมนูเพื่อสุขภาพด้วย
ใช่ครับคุณน้ำครับ เพราะว่าช่วงอร่อยป้ายทองของเราเนี่ยนะครับ
ครับผม ฮะ
นอกจากที่จะได้ความอร่อยอร่อยนะครับของอาหารเมนูต่างๆ แล้วเนี่ยนะครับมาตรฐานนี่จะต้องเป๊ะด้วยนะครับแล้วคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้าเกิดติดตามในช่วงอร่อยป้ายทองอยู่บ่อยๆ
ครับผม ครับผม
แล้วตามไปชิมนะครับ คุณจะได้เจอกับความอร่อย รวมถึงสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วย
นี่พี่โจอ้ำรู้มาว่าขั้นตอนการได้รับ Clean Food Good Taste Gold หรือว่าป้ายทองเนี่ย
ครับผม
มันมีหลายขั้นตอนมาก
คืออยู่ดีๆเนี่ยจะมาไก่กาไปได้ง่าย ๆ มันไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ฮะ
ต้องทำยังไงบ้างครับคุณน้ำ
มันต้องเริ่มตั้งแต่การได้รับ Clean Food Good Taste ธรรมดา
คือว่าเป็นร้าน
นะครับ
Clean Food Good Taste ก่อนละ
หรือว่าป้ายฟ้านั่นเอง
ครับผม
นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยต้องเข้าร่วมอบรมสุขาภิบาลเบื้องต้น
นี่ไง
นะครับ แล้วก็มีการใช้พืชผักปลอดสารพิษ แล้วก็หลากหลายกระบวนการการล้างผักนะครับ การใส่ผ้ากันเปื้อน
โอ้โห
มันละเอียดมากนะพี่โจ
คือต้องเป๊ะทุกส่วนอะ
ใช่
แล้วทีนี้ถ้าเกิดได้ Clean Food Good Taste ธรรมดาเรียบร้อยแล้วอยากได้รางวัลป้ายทองหรือว่า
ครับผม
Clean Food Good Taste Gold ต้องทำยังไงบ้าง
ต้องสมัครเข้าร่วมโครงการก่อนนะครับ
ครับผม
เป็นชมรมเชียงใหม่ร้านอาหารปลอดภัยนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นก็มีการอบรมนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมาคำนวณนะครับสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพกัน
มีเมนูเพื่อสุขภาพ
ใช่
แล้วไปชั่งตวงวัดให้มันเป๊ะๆเลย
ครับผม
กิโลแคลอรี่เท่าไหร่ มีไขมันมีพลังงานเท่าไหร่
อ่า ให้พลังงานในแต่ละวันเท่าไหร่สำหรับจานนี้นะครับของผมก็ไม่แพ้กันพี่โจ
ครับ ยังไงคุณน้ำ
วันนี้มีเมนูที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถทำกันได้ง่ายๆ แล้วก็สุขภาพกันด้วยพี่โจ
อะไรอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นโจ๊กหมู แกงส้ม แปะซะ ชะอม
ไม่ใช่ครับพี่โจ
ยังไงครับคุณน้ำ
มันเป็นแซนด์วิชแล้วก็น้ำปั่นนะพี่โจฮะ
เนี่ยนะ จะมาเกทับผม แซนด์วิชกับน้ำปั่นปลาช่อนลุยสวนผมเมื่อกี้แจ่มกว่าอีก
มันไม่ธรรมดา
มันบ้านมากเลยนะแซนด์วิชกับน้ำปั่นเนี่ย
มันทำมาจากอัลฟาฟาแล้วก็บัวหิมะคีเฟอร์
เออ เอ้ยนี่คุณน้ำหลอกผมหรือเปล่า
จริงๆ
ผมเกิดมาผมไม่เคยรู้จักเลยเจ้าสองชนิดนี้เนี่ย
อยากรู้จักไหมฮะ
อยากครับ
ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ไปครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในช่วงของ Help Me Cook นะครับช่วงที่จะทำอาหารเพื่อสุขภาพกันนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Bear Love Cafe นะครับโอ้โหบรรยากาศสุดยอดมากนะฮะมีทั้งอาหารนะครับก็แวะเวียนกันได้ที่นิมานซอยเจ็ดนะครับแล้วก็ในช่วงของ Help Me Cook นะครับก็จะมีเชฟกิติมศักดิ์นะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะฮะตอนนี้นะครับผมอยู่กับเชฟตั้มนะฮะหรือว่าหม่อมหลวงจตุพรเกษมสันต์จากร้านเอเดนนะครับประธานชมรมเชียงใหม่ร้านอาหารปลอดภัยสวัสดีครับคุณตั้มครับ
สวัสดีครับคุณน้ำ
วันนี้เมนูพิเศษที่เราจะสาธิตคือเมนูอะไรฮะคุณตั้มฮะ
วันนี้เราจะเริ่มกันที่แซนด์วิชอัลฟาฟานะครับผม
แซนด์วิชอัลฟาฟา
ส่วนประกอบนี่จะเห็นว่ามันไม่ซับซ้อนนะครับของที่อยู่บนโต๊ะนี้ก็ตัวแรกก็จะเป็นขนมปังโฮลวีต
ครับผม
อาจจะเป็นเต็มรูปหรือไม่เต็มรูปก็ได้นะครับ
ครับผม
ก็จะมีไอแซนด์วิช spread ซึ่งนี้ทำสำเร็จมาแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ มันฝรั่งนะครับมะเขือเทศแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ตามรายชื่อเมนูก็คือต้นงอกอัลฟาฟาสด
ครับ ต้นงอกอัลฟาฟา
อัลฟาฟาสด
ครับผม
ในส่วนขั้นขั้นแรกเนี่ยเราก็จะอยากจะแนะนำเป็นเกร็ดในการเลือกมันฝรั่งในตลาดนะครับ
ครับผม
ร้านประจำที่เราซื้ออยู่แล้วทุกวันเนี่ยเขาเขาไม่มีมันค้างหรอกนะครับแต่ว่าเราก็ควรจะเลือกมันที่มันไม่มีส่วนที่มันงอกออกมาเก็บไว้ในตู้เย็น
ฮะ ครับผม
สามถึงสี่ เดือนมันมันมีรากงอก
อ่า ครับผม
ส่วนส่วนนั้นอ่ะมันมีสารพิษเกิดขึ้นได้มันฝรั่งนี่เรา แช่ทั้งเปลือกนะอาจจะขัดซะก่อนแล้วก็ใส่ผงถ่านชาโคเข้าไปด้วยนะครับ
อ่ะนี่คือส่วนประกอบหลักนะฮะ
ใช่ครับโอเค
เรามาทำกันเลยครับ
โอเคมันฝรั่งที่เราเตรียมมาแล้วเนี่ยอันนี้ เราต้มเสร็จมาแล้วนะครับก็ต้มให้นิ่มสักหน่อยนะครับก็จะเห็นว่าเปลือกที่แตกออกมาเนี่ยตอนที่เราต้มเราจะใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยเพื่อให้รสชาติมันดีขึ้นนะครับ
ครับผม ครับผม
ขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับเรา มันมีสูตรสำหรับทำซุปโพแทสเซียมสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยเขาก็ใช้ใช้มันฝรั่งอินทรีย์ทั้งทั้งเปลือกเหมือนกันนะครับส่วนที่อยู่ด้านในมันก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตมีพวกไอออนนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นพวกธาตุเหล็กแล้วก็โพแทสเซียมเนี่ยอยู่อยู่ที่เปลือกทั้งสิ้นเลยถ้าทั่วๆไปแล้วเราจะให้แซนด์วิชอัลฟามีมวลหรือว่าดูดูมันหนาเราเราควรจะหั่นให้มันเป็นลูกเต๋าส่วนผสมอันแรกลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอคุณอ้ำช่วยเอาแซนด์วิช spread คลุกลงไปหน่อยเวลาคนให้เข้ากันนี่คุณอ้ำใช้ช้อนกดให้มันให้มันมันแตกสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
ในในเรื่องของอาหารสุขภาพเราอยากจะเน้นว่าทานอาหารที่รสชาติเป็นธรรมชาติให้ให้มากที่สุดครับผม
ให้มากที่สุด
ผมทำสามคู่แล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเคส่วนผสมอีกอันหนึ่งก็คือมะเขือเทศลูกโตนะครับมะเขือเทศนี้เราจะใส่ไม่มากนะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่จะทำให้แซนด์วิชเนี่ยอายุสั้น
อ่ะ อืม
วิธีเลือกมะเขือเทศที่ใช้สำหรับแซนด์วิชอัลฟาเนี่ยเราจะเลือกที่ สีออกเป็น ไม่แดงจัดนะครับเพราะว่าเนื้อมันจะแข็งใช่แล้วครับ
ประมาณนี้นะฮะ ครับผม
อีกสักครู่เดี๋ยวผมจะหั่นแซนด์วิชเป็นรูปสามเหลี่ยมครับผมส่วนผสมถัดมาที่สำคัญก็คืออัลฟาฟานะครับผม
ฮะ พระเอกเลยนะครับตัวนี้ อือหือ
นี้เราก็จะใช้อัลฟาฟา
หยิบใส่ไปเลยนะครับ
ใส่ไปหน่อย ครับ เหมือนเดิมสองคนก็จะได้อัลฟาฟาเท่าๆกัน
การทำอาหารที่ถูกสุขลักษณะนี้ก็ต้องมีแบบเอ่อผ้ากันเปื้อนนะคุณตั้มนะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็มีหมวกนะครับ
เสื้อจะได้ไม่เปื้อนใช่ไหมครับ
<laughs> ต้องป้องกันเชื้อโรคครับผม
ครับผม
ผมถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับ
อ่าเสร็จหรือยังครับคุณตั้มครับ
ครับเดี๋ยวผมขั้นตอนสุดท้ายครับตัด
เอาละฮะตอนนี้เหลืออีกหนึ่งเมนูนะครับผมเห็นมีมะม่วงคุณตั้มครับ
ครับผม
วันนี้จะมาทำอะไรฮะ
มะม่วงมหาชนกปั่นกับบัวหิมะ
มะม่วงมหาชนกปั่น
ใช่ครับช่วงนี้
อันนี้เป็นพันธุ์มันเหรอฮะคุณตั้ม
มหาชนกช่วงช่วงนี้ออกเยอะนะและและราคาก็ก็ไม่สูงด้วย
ครับผม รสชาติเป็นไงฮะ
ก็จะมีความหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมขั้นแรกการเลือกก็คืออ่าบอกเขาว่าขอมะม่วงที่ช้ำๆหน่อยนะแม่ค้าเขาก็ใจดีเขาจะลดให้
ทำไมช้ำๆล่ะคุณตั้มฮะ
เพราะว่าการการที่เราปั่นเราไม่ต้องปอกสวยนะ
อ๋อครับผม
นะโอเคเริ่มต้นเลยครับมะม่วงนี้เราก็จะหั่นออกจะ เอาให้ง่ายที่สุด
ฮะ ในความรู้สึกของอ้ำเนี่ยจะชอบแบบช้ำๆนิดหนึ่งนะครับ
อืม
หอมหวานคุณตั้มผมชอบจริงๆมะม่วงนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาพอเราปั่นไปมันรวมกับน้ำเกล็ดน้ำแข็งแล้วเราเราก็ไม่รู้สึกแล้วล่ะนะครับ
ฮะ ครับผม
วันนี้เราจะทำลาซี่มะม่วงปั่นกับบัวหิมะสำหรับสองแก้วนะครับเราก็จะใช้มะม่วง
ครับ
หนึ่งลูกตอนนี้เราได้มะม่วงเสร็จแล้วนะครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับผมหลังจากนั้นคุณตั้มทำอะไรต่อฮะ
จากนั้นเราก็จะใส่บัวหิมะนะ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก
โอเค
นะเพราะว่ามันจะแตกต่างอะไรกับยังไงกันบ้างลักษณะเหมือนนม
ง่ายๆบัวหิมะหรือคีเฟอร์เนี่ยถ้าถ้าคุ้นเคยกับในในภาพยนตร์จีนที่มีมองโกเลีย
ครับผม มองโกเอ้ยใช่ใช่ใช่
ที่ ใช่ใช่ที่เขาเอานมใส่ในกระเพาะอูฐ
ครับผม
นั่นนั่นคือตัวนี้เลยนะครับ
อ่าคือตัวนี้เลยนะครับ
ใช่ครับนั่นเป็นความชาญฉลาดของคนคนทางเอเชียนะครับที่เก็บถนอมอาหารไว้ไว้ในกระเพาะแล้วเกิดการหมัก อาจจะเป็นเหตุนี้ก็ได้ที่ทำให้ชนชาติมองโกเนี่ยเกือบจะครองโลกได้ในช่วงนั้น
ครับผม
เพราะว่าเวลาเขาไปรบเนี่ยเขาไม่เป็นหวัดตาย
ไอตัวนี้ช่วยเรื่องของ
ป้องกันป้องกันอาการหวัดเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จัดว่าเป็นจุลินทรีย์กลุ่มโยเกิร์ตกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่ามันจะอยู่ในรูปที่ค่อนข้างจะเหลวสักหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่ไม่รู้จักคีเฟอร์หรือว่าบัวหิมะมาก่อนแล้วก็ที่สำคัญคือในคีเฟอร์พวกนี้เนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์มากกว่าถึงสี่สิบชนิด
ป้องกันหวัดด้วย อืม
สมมติเราซื้อนมเปรี้ยวบนชั้นในห้างสะดวกซื้อนี่มีแค่สองชนิดก็เก่งแล้ว
และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคุณตั้มครับสำหรับแซนด์วิชอัลฟาฟาและก็บัวหิมะราซี่มะม่วงนะครับ
ครับ มะม่วงครับ
ต้องชิมแล้วครับคุณตั้มครับ
ครับผม
สังเกตหน้าตาผมนะฮะ อือหือ รสชาติกลมกล่อมลงตัวมากนะครับส่วนน้ำนะครับบัวหิมะ นะ อืม นี่ผมชอบรสชาตินี้มากเลย
ยินดีครับ
อ๋อปกติเนี่ยจะเป็นคนชอบ ทานข้าวเหนียวมะม่วงอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็บวกกับถ้าเกิดว่าได้ทานน้ำมะม่วงนะครับบัวหิมะเนี่ย รับรองว่าได้สุขภาพอย่างแน่นอนนะฮะ ในช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับเชฟตั้มนะฮะเราก็จะมาเจอกันทุกๆสัปดาห์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับคุณน้ำ
หม่อมหลวงจตุพรเกษมสันต์นะฮะจากร้านเอเดนนะครับประธานชมรมเชียงใหม่ร้านอาหารปลอดภัยนะฮะและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอบคุณสำหรับสถานที่นะฮะที่ร้าน Bear Love Cafe นะครับนิมมานเหมินซอยเจ็ดนะฮะบริการอาหารทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มของทุกวันนะครับนอกจากอาหารอร่อยๆนะครับยังมีกาแฟคุณเนี่ยได้ริมรสกันอีกด้วยนะครับดูสถานที่แล้วสดใสโอ้โหน่าอยู่มากๆนะครับน่านั่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าในช่วงของ Help Me Cook นะครับเมนูพิเศษจะเป็นอะไรติดตามมาได้ในช่วงของ Help Me Cook สัปดาห์หน้าครับผม
รู้หรือไม่ ผักที่เรารับประทานส่วนใหญ่ไม่อาจรู้ที่มาของผักอย่างชัดเจน จึงมีความเสี่ยงของการได้รับสารพิษที่ตกค้างในผัก แล้วการเลือกซื้อผักที่ถูกวิธีต้องทำอย่างไรล่ะ เรามีคำตอบค่ะ
การรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะเพื่อสุขภาพนะครับ ต้องรับประทานอาหารให้ได้ ตามแคลอรี่ที่แต่ละวัยต้องการ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องรับประทานผักและผลไม้เป็นส่วนประกอบอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละมื้อ ก็จะทำให้ท่านได้รับ ทั้งไฟเบอร์และสารอาหารที่มากับผักและผลไม้เพื่อคุณค่าของชีวิต แต่ผักและผลไม้ที่มีอยู่ในท้องตลาด มีทั้งชนิดที่ปลอดภัยและไม่ปลอดภัย ถ้าไม่แน่ใจให้ล้างผักหรือผลไม้ก่อนจะนำรับประทาน โดยใช้ผง เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับ หนึ่งช้อนชาต่อน้ำประมาณ ห้าร้อยซีซี แช่ผักผลไม้ไว้ประมาณ สิบห้า นาที หลังจากนั้นล้างซ้ำอีก สอง ครั้ง ครั้งละ ห้า นาทีด้วยน้ำเปล่า ก็จะปลอดภัยต่อสารเคมีต่างๆได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ขอแนะนำให้ท่านรับประทานผักและผลไม้ อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอาหารที่ได้รับประทานไปในแต่ละมื้อ ก็จะทำให้ท่านมีสุขภาพที่ดีครับ
วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าที่ได้ดูไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเอง
ครับผม
สัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อๆไปนะครับเราจะจัดหนักจัดเต็มมากกว่านี้อีกคุณน้ำ
อ่ะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับอยากติชมรายการหรือว่าอยากจะส่งข้อมูลมานะครับก็ติดต่อได้ทางอีเมลด้านล่างแล้วก็
ครับผม ครับ
Facebook ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ถูกต้องนะครับหรือว่าถ้าใครชอบฟังวิทยุนะครับบ่ายสามโมงทุกๆวันอังคารนะครับไปฟังเราสองคนกันได้นะครับที่ Smart Radio หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้า นะครับสามโมงถึงสี่โมงเย็นวันอังคารจำไว้ให้ดีนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับขอบคุณสสสครับ
ที่สำคัญนะครับขอขอบคุณนะฮะสำหรับแผนงานพัฒนาเครือข่ายการตลาดพืชอาหารปลอดภัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
ขอบคุณมากครับ และที่สำคัญคุณน้ำครับ
ครับผม
ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยวันนี้กับสถานที่สวยๆนะครับ เต็มไปด้วยพืชผักเต็มไปหมดเลย
ครับผม
นะฮะที่ไหนครับคุณน้ำครับ
ตลาดนัด เอ็ม ซี ซี ครับผม วันพุธแล้วก็วันเสาร์นะครับ
ครับ
ก็จะมีตลาดนัดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยง
หกโมงเช้าถึงเที่ยง
ครับผม
แต่สำหรับวันนี้รายการของเราคงจะต้องลากันไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันใหม่นะครับกับกินดีอยู่ดี
ครับผม ตี้เชียงใหม่ครับผม
ดูซิว่าจะมีอะไรมาฝากกันบ้างนะครับ วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปขายผักกันต่อ
ขายอะไรก่อน
แผนงานพัฒนาเครือข่ายการตลาดพืชอาหารปลอดภัยจังหวัดเชียงใหม่โดยร้านผักดี ได้นำร่องส่งผักเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นที่แรก โดยเริ่มตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา นอกเหนือจากได้รับผักปลอดสารพิษแล้ว นักศึกษา บุคลากร และอาจารย์ภายในมหาวิทยาลัย ยังมีโรงอาหารที่ได้รับมาตรฐาน Clean Food Good Taste ซึ่งเป็นมาตรฐานด้านความสะอาดและอร่อยด้วย